หนี้เยอะอย่ากลัว ท่องเลยคืนนี้ ท่องสวดสั้นๆ ได้ผลเกินคาด พระคาถาเงินล้าน สวดมากเห็นผลเร็ว เรียกทรัพย์ปลดหนี้ได้เร็ว โชคลาภเงินทอง ไหลมาเทมา เหลือกินเหลือเก็บ ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีทุกท่านค่ะ ท่องเลยคืนนี้ ปลดหนี้ได้เร็ว โชคลาภเงินทอง ไหลมาเทมา หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจแบบใด คาถานี้ก็ได้รับการแนะนำต่อๆกัน ล่ำลือด้วยอานุภาพปาฏิหาริย์ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ไม่ว่าจะสวด เก้าจบ สามสิบจบ หรือ หนึ่งร้อยแปดจบก็ตาม หากตั้งใจสวดและปฏิบัติตนอย่างถูกวิธี ซึ่งหลายๆคนที่นำไปปฏิบัติ ก็ล้วนแล้วแต่พบเจอกับประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ทั้งสิ้น เช่นมีโชคลาภไหลมาเทมา สวดและปลดหนี้ได้เร็ว อุปสรรคทางการเงินที่ไม่น่าจะผ่านได้ ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และหากนำไปสวดภาวนา จนเป็นสมาธิระดับฌานแล้วก็ยิ่งบังเกิดผลเร็ว และมากมาย เพิ่มทวีคูณเลยทีเดียว ดังเช่นประสบการณ์ตรงของผู้สวดพระคาถานี้เป็นประจำที่จะนำมาให้ผู้ฟังได้รับฟังกัน โดยหญิงผู้นี้เธอได้เล่าไว้ดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเปิดร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นด้วยออกแบบและให้โรงงานตัดเย็บให้ ตอนแรกที่สวดพระคาถาเงินล้าน ดิฉันไม่คิดอะไรเลย ก็คิดว่าจะลองสวดดู ไม่น่าจะเสียหาย สวดเพื่อเจริญสติ สวดไม่ได้ก็เปิด ยูทูบ ฟัง แล้วก็สวดตาม สวดทุกวัน มากบ้าง น้อยบ้าง วันไหนไม่ได้สวด ก็เปิดฟัง ถึงทุกวันนี้ สวดได้ด้วยตนเอง และจากสวดได้หนึ่งเดือน ก็ปรากฏว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้น อย่างที่ดิฉันไม่รู้ตัว เช่น มีลูกค้ามาชอบเสื้อผ้าที่เราออกแบบ ซื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ำ และแนะนำลูกค้าคนอื่นๆมาที่ร้าน ทำให้มีลูกค้าเข้าร้านตลอด มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกวัน และล่าสุดนี้คือตื่นเช้ามาก็รับเงินวันละ สามพัน บาท ตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านเลย คือลูกค้าจะโทรมาจองเสื้อผ้าไว้ แล้วมารับตอนเปิดร้าน จากที่เมื่อก่อนต้องเหนื่อยยากลำบากกว่าจะขายของได้แต่ละชิ้น จะทำอะไรก็ต้องขอเงินกู้ และการออกแบบเสื้อผ้าจากที่ไม่เคยมี จากที่เคยออกแบบแล้วไม่สวย ก็กลับมามีไอเดียในหัวค่อยๆลอยขึ้นมาเรื่อยๆ มาเองมาเรื่อยๆ แบบถูกใจลูกค้า เสื้อผ้าก็ขายดี มีออเดอร์เข้ามาเยอะมาก จนผลิตแทบไม่ทัน แถมเดือนหน้าจะได้เปอร์เซ็นต์จากการเป็นนายหน้าขายที่ดิน ที่ไม่เคยคิดที่จะขายได้ แต่แนะนำเพื่อนเข้ามาดูที่ดินข้างๆ ที่เจ้าของเสนอขายกลับถูกใจ และตกลงซื้อขายทันที เปรียบเสมือนชีวิตตอนนี้พบแสงสว่าง พบเจอแต่สิ่งดีๆ แบบไม่คาดคิดมาก่อนเลย ส่วนเรื่องเงินงอก ดิฉันการันตีว่าเงินงอกจริงค่ะ แต่ก็ห้ามอวด หลังจากที่ดิฉันสวดแล้ว ชีวิตก็ดีขึ้น ดิฉันได้แนะนำเพื่อน ให้ลองไปทำดู ก็มีคนออเดอร์สินค้าของเพื่อน เยอะมากขึ้นเช่นกัน โดยส่วนตัว ดิฉันเชื่อว่าเป็นเพราะพระคาถาเงินล้าน ทำให้อยากได้อะไรก็ได้มาโดยง่าย และบางคนที่ยืนยันว่าจะให้ความช่วยเหลือ อะไรอะไรกับเราแน่นอน ตอนนี้ก็ให้การสนับสนุน และคอยฟังไอเดียของเรามาพัฒนาต่อไป เสนอทุนในการขยายร้าน และยังแถมมีลาภลอย ถูกหวยบ่อยๆ จากที่ตอนแรกตั้งใจว่าจะสวดและฟังไปเพื่อพุทธานุสติ แต่ตอนนี้คือได้ผลเกินคาด ชีวิตทุกอย่างดีขึ้นมาก จากหน้ามือเป็นหลังมือ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆ คนไหนมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ ชักหน้าไม่ถึงหลัง หนี้สินรุงรัง ดิฉันก็ขอแนะนำนะคะ ให้ลองสวดพระคาถาเงินล้านดู ที่สำคัญ เราอย่าลืมรักษาศีลห้าให้ครบด้วยนะคะ และอีกหนึ่งเรื่องราวของชายคนหนึ่งได้เล่าว่า โดยปกติแล้วก่อนหน้านี้ผมจะเป็นคนที่ใช้เงินเติบมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ ถ้าหากเพื่อนชวนไปเที่ยว กินเหล้า ผมก็มักจะเป็นเจ้ามือทุกงวด อีกอย่างก็คือ ผมบ้าหวยมากครับ เล่นหวยงวดละเป็นหมื่น แต่หลังจากที่ท่องพระคาถาเงินล้าน และปฏิบัติกรรมฐาน ผมก็เลิกเด็ดขาดเลยครับ เรื่องพวกนี้มันไม่มีในสมอง ในความคิดเลย ไม่มีความอยากเลย แถมเหมือนตัวเราเอง จะทำอะไรก็เป็นคนละเอียดละออขึ้น ขยันขึ้น ทำงานเป็นขั้นเป็นตอน และเป็นระเบียบขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเหมือนกันครับ ช่วงน้ำท่วมปีที่แล้วที่ผ่านมา เศรษฐกิจแย่มาก ของก็ขายไม่ได้ เนื่องจากคนซื้อไม่มี ผมต้องนำเอาเงินเก่ามาผลาญจนหมด แถมยังเป็นหนี้อีกบานเบอะ ไอ้ผมก็เข้าตาจนแล้วนี่ครับ ตอนนี้ติดหนี้อยู่หลายแสน ทุกข์หนัก หาที่ระบาย ก็ไปกินเหล้าไปเที่ยว แต่จะด้วยความโชคดีของผมหรือเปล่า ก็ไม่รู้คือ ผมไปเจอเว็บธรรมะ ที่มีธรรมะของหลวงพ่อ ผมจึงโหลด เอ็ม พี สาม เสียงธรรมะของหลวงพ่อ มาฟัง ฟังไปฟังมา ก็รู้สึกสะดุดอยู่ช่วงหนึ่งว่า ถ้าหากใครภาวนา คาถาเงินล้านจนเป็นฌาน ท่านบอกว่า เรื่องเงินเรื่องทองจะไม่ขัดสน จะเหลือกินเหลือใช้ ผมก็ลองมาหลายวิธีแล้ว ผมจึงตัดสินใจ ท่องคาถานี้ก่อนนอนทุกวันครับ วันละเก้าจบไม่ขาดเลยสักวัน ทั้งเช้าและเย็น แม้วันไหนจะเหนื่อยแสนเหนื่อย เหนื่อยแค่ไหนก็ตาม เพราะอยากพิสูจน์คำพูดของหลวงพ่อ ว่าจริงแท้แค่ไหน พอสวดได้สักระยะหนึ่ง ผมก็ทั้งสวด ทั้งนั่งภาวนา เดินภาวนา ทำต่อเนื่อง ไปเกือบสองเดือน ในช่วงที่ทำกรรมฐานนี้เอง จิตไม่มีความอยากไปเที่ยว ไม่อยากกินเหล้า แต่ก็ยังขายของ ส่งของให้ลูกค้า ปกติก่อนหน้านั้น ลูกค้าจะน้อยมาก แต่แปลกมากครับ ผมภาวนาไปสัก สิบห้าวัน ก็เริ่มเห็น เริ่มมีออเดอร์ สั่งเข้ามาเยอะมาก จนผมทำไม่ทัน ต้องรับลูกน้องมาช่วยเพิ่ม เพียงเดือนกว่าๆเท่านั้นเอง ผมก็ปลดหนี้เก่าที่ค้างไว้เกือบหมด น่าอัศจรรย์ใจมากครับ แต่เรื่องอัศจรรย์กว่านั้นคือ โดยปกติแล้วช่วงหลังๆ ผมจะละเอียดละออกับเรื่องเงินเป็นพิเศษ ฉะนั้นขายของเสร็จ ผมจะนับเงิน ก่อนจะเข้าเซฟ นับเงินก่อนเก็บทุกครั้ง ซึ่งผมจะนับแบบละเอียดจริงๆ คือนับสองรอบ หลังจากนั้นก็จะนับก่อนจะเข้าธนาคารอีกรอบ หรือก่อนจะใช้อย่างอื่นอีกรอบ มีวันหนึ่งครับ โดยผมนับเงินเสร็จ ผมก็จะแยกๆเป็นแบงค์พัน แบงค์ห้าร้อยไว้ต่างหาก และแบงค์ย่อยๆต่างๆ ผมก็จะนับเป็นปึกๆ ปึกละร้อย จากนั้นผมก็ไปอาบน้ำ สวดมนต์ ทำสมาธิ และนอนทำสมาธิจนหลับไป ตอนเช้าก็มาเปิดเซฟเพื่อจะนับเงิน ก่อนนำเงินไปเข้าธนาคาร หรือก่อนนำเงินไปใช้จ่ายค่าลูกน้องอะไรสักอย่าง พอนับเงินปึกแรกก็แปลกใจ เอ๊ะ ทำไม แบงค์พันมันเกินมาปึกล่ะ คิดในใจ ผมก็เลยนับใหม่อีกสองรอบ เป็นไปได้ไง ยอดมันเกินมาตั้งเจ็ดพัน เกินมาปึกละ สองใบบาง ปึกละหนึ่งใบบาง ก็เรานับสองรอบก่อนนอน แถมจดยอดทำบัญชีไว้แล้ว เงินมันออกดอกได้หรือไง นี่ก็อัศจรรย์แท้ จะบอกว่าเรานับผิด ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะถ้าผิด ทำไมมันผิดเยอะจริง ผมแปลกใจ อัศจรรย์ยิ่งนัก แถมงงเป็นไก่ตาแตก จู่ๆเงินก็โผล่มาได้ ตั้งเจ็ดพัน ทำให้ผมหวนกลับไปทบทวนคำพูดของหลวงพ่อที่เคยบอก มันเป็นจริงทุกประการดังที่ท่านบอก ตลอดช่วงระยะเวลาเดือนกว่าๆที่ผมทำทาน รักษาศีล และทำสมาธิภาวนา ก็เกือบสองเดือน ชีวิตผมดีขึ้นทันตา เพราะธรรมะของหลวงพ่อจริงๆ ผมเลิกอบายมุขทุกอย่าง ผู้คนรอบข้างมองผมดีขึ้น ผมปลดหนี้ได้ แถมยังเหลือกินเหลือใช้ตามอัตภาพ ก็ด้วยอานุภาพของพระพุทธ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง สอนให้ลูกศิษย์สวด เพื่อความคล่องตัวทางการเงิน ซึ่งเป็นพระคาถาที่หลวงพ่อได้รับมาจากสมเด็จองค์ประถม ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หรือได้รับผ่านการทำกรรมฐานทีละส่วนจนกระทั่งผ่านไปสี่ปีจึงครบ ซึ่งในขณะนั้นยังไม่ได้รับการอนุญาตให้แจกจ่ายเป็นสาธารณะ จนกระทั่งในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จองค์ประถมจึงทรงอนุญาตให้แจกจ่ายพระคาถาเงินล้านนี้ เพื่อช่วยลูกหลานทั้งหลายที่ต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จึงได้เผยแพร่แจกจ่ายต่อๆกัน และประสบกับผลลัพธ์อย่างน่าอัศจรรย์ของพระคาถาเงินล้าน มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ พระคาถาเงินล้าน โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ บทสวดพระคาถาเงินล้านว่าตามดังนี้ ต่างนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปารายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สำหรับเคล็ดลับวิธีการสวดคาถาเงินล้าน เพื่อให้ได้ผลทวีคูณนั้น ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า สิ่งที่ต้องคำนึงและปฏิบัติตนให้ได้ก็คือ ข้อหนึ่ง เราควรมีความเพียรและสัจจะโดยสวดเป็นประจำทุกวัน ตามจำนวนจบที่เราตั้งใจไว้ เช่น ตั้งใจจะสวดอย่างน้อย สามจบ เราก็ควรตั้งใจสวดให้ได้อย่างน้อย สามจบทุกวัน หรือต้องไม่น้อยกว่านั้น อย่างที่ตั้งใจก่อนหน้า แต่เราก็สามารถสวดมากกว่า สามจบได้ ในวันที่เรามีกำลังพอที่จะสวดได้ เมื่อเรามีสัจจะก็ยอมส่งผลในเรื่องบารมีสะสมเพิ่มพูนทำให้สำลิดผลเร็วมากยิ่งขึ้น ยิ่งสวดมากก็ยิ่งเห็นผลเร็วมากขึ้นค่ะ ข้อสอง ควรรักษาศีลห้า โดยเฉพาะข้อที่ห้ามการลักทรัพย์ลักขโมย ไม่ควรละเมิดโดยเด็ดขาด ข้อสาม ควรสวดควบคู่ไปกับการทำบุญทำทาน วิธีนี้จะขอแนะนำง่ายๆ ก็คือการใส่บาตรทุกวันค่ะ ซึ่งก่อนการใส่บาตรให้ว่าพระคาถาเงินล้านนี้ก่อน แล้วจึงนำอาหารนั้นใส่บาตร หมั่นทำเป็นประจำ จะช่วยโชคลาภบังเกิดเร็วไวมากขึ้นค่ะ ข้อสี่ หากไม่สะดวกตักบาตร เราก็สามารถนำเงินหยอดใส่กระปุกทุกวันแทนก็ได้ค่ะ เมื่อได้จำนวนเงินพอสมควร หรือมีโอกาสเหมาะก็นำไปทำบุญ เป็นค่าภัตตาหารของพระภิกษุสงฆ์ได้ค่ะ ข้อห้า ควรสวดด้วยจิตที่ศรัทธา สงบ สบาย เป็นสมาธิ บทสวดนี้จึงจะมีอานุภาพมาก ไม่ใช่การสวดด้วยจิตใจที่เร่งร้อน อยากจะเห็นผลเร็วไว เพราะยิ่งใจฟุ้งซ่าน ก็จะยิ่งเห็นผลช้า ค่ะ ข้อหก และเมื่อได้เห็นผล เมื่อได้ผลสำเร็จดีแล้ว ก็ไม่ควรนำไปเล่า โอ้อวดผู้อื่น เพราะอาจจะทำให้โชคลาภหดตัว หดหาย หรือขาดช่วงไปได้ค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ได้บุญร่วมกันนะคะ สาธุ